เช้านี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่ ได้ตื่นมาใส่บาตรนะครับ วันนี้พี่เสือจะใส่บาตรเป็นนมนะครับผมนะเป็นอาหารที่พี่เสือชอบทานนะฮะชอบดื่มชอบกินนะฮะพี่เสือจะเลือกสิ่งนั้นนะมาใส่บาตรนะครับ
ท่านสวัสดีครับ
ตาชาญสวัสดีครับ เป็นนมแลคตาซอยนะฮะที่ชอบทานนะเอามาใส่บาตรนะครับท่านใดสนใจให้พี่เสือเป็นสะพานบุญให้ในการใส่บาตรนะฮะ ยินดีจะเป็นสะพานบุญให้นะครับผมนะฮะจะเป็น ใส่ข้าวสารอาหารแห้งปลากระป๋องนมนะฮะ น้ำสมุนไพรก็ได้นะฮะเริ่มต้นที่ชุดละ20 บาทนะฮะ พระสงฆ์ก็5รูปนะก็คูณ5เข้าไปนะ20คูณ5ก็100 บาทก็ฝากพี่เสือเป็นสะพานบุญตักบาตรได้แล้วนะครับ30นะฮะคูณ5ก็150นะฮะ40คูณ5ก็200 บาทนะฮะให้พี่เสือเป็นสะพานบุญให้ในการตักบาตรทุกๆเช้าได้เลยนะครับผมยินดีเป็นสะพานบุญให้นะครับ เดี๋ยวเรามาใส่บาตรด้วยกันเนาะนะฮะอนุโมทนาสาธุร่วมๆกันนะครับทุกท่านนะครับ
สวัสดีครับป้าบังออนสวัสดีครับคุณแต๋วสวัสดีครับคุณจันศรีคุณหนูเล็กสวัสดีนะครับเมื่อกี้ไม่ได้อ่านขอโทษด้วยนะครับ พอดีว่าไปทำคลิปอยู่นะครับ สวัสดีเอสวันนี้ไม่ได้หมื่น sub ขอบคุณนะครับเหลืออีก10ท่านนะครับประมาณ10ท่านนะครับก็จะถึง10,000 sub แล้วนะครับ ไม่ดันหน่อยนะครับ คุณมาสวัสดีน้องเมฆสุพัฒนาอยู่นะครับผมสวัสดีนะครับ
เช้านี้นะครับพระก็มา สี่รูปด้วยกันนะครับเช้านี้นะครับ พระมาสี่รูปนะครับแม่คำใส
นี่อะไรตั้งอะไร
แม่คำใสก็มาใส่บาตรด้วยนะครับในขณะนี้นะครับ
แม่สวัสดีครับ แม่อะไรใส่บาตรบ้างครับ
ใส่ด้วยกันเดี๋ยวเสือเป็นคนถือ
นะครับ แม่คำใสก็มาใส่บาตรแล้วนะครับในขณะนี้นะครับ
แม่คำสายมาแล้ว
เอา พ่ออยู่ก็ ต้องหยุดแหละ
นี่นะครับ คราวนี้พระมาห้ารูปนะครับพระมาห้ารูปนะครับวันนี้นะครับ ปู่ชาญก็ พระฟื้นนะครับพระฟื้นก็ใส่บาตรครับแม่คำใสก็ใส่บาตรด้วยนะครับรวมถึงที่เสือพาไปด้วยนะครับ ก็มาใส่บาตรในตอนเช้านี้นะครับ นะครับ อนุโมทนาสาธุด้วยนะครับในขณะนี้ นะครับก็เป็นบรรยากาศในยามเช้าๆนะครับที่ดูสวยงามนะครับ นะครับใส่บาตรเสร็จแล้วก็
ใส่บาตรเสร็จแล้วนะครับนะฮะอนุโมทนาสาธุกับทุกท่านที่รับชมเสือพาไปในเช้าวันนี้นะครับผม
ค่ะก็ไปวัดแล้วนะคะ ก็มีภูผาเอกแล้วก็ภูหลวงค่ะ มีสองวัดนะคะ
พระสงฆ์วันนี้ก็5 รอบนะเดี๋ยวนี้พระสงฆ์จะมาวันละห้ารูปเนาะ5 รูปนะพูดผิดนะ5 รอบ
พระอาจารย์บุญมาไม่มาค่ะ
มาจากสำนักสงฆ์ภูหลวงกับวัดถ้ำผาแอกนะครับผม2 วัดนะครับ
สองวัด
เดี๋ยวไปดูทะเลหมอกกันต่อนะครับทุกคนนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ทะเลหมอกสวยมากนะครับ โอ้ทุกคน มีแมงปอนะฮะเห็นไหมฮะ มีแมงปอมาบินนะฮะเล่นอยู่ตรงนู้นนะครับ โอ้สวยมากนะฮะ น้องแมงปอนะครับโอ้กำลังบินกันสนุกสนานเลยนะฮะ สวยมากเลยนะฮะ
บินมาเต็มเลยนะครับ
แล้วก็มีทะเลหมอกขึ้น
ทะเลหมอกสวยงามมากเลยนะครับในขณะนี้นะครับ
ตรงที่สวนปู่ ทะลุไปภูหลวงนี่ก็มีหมอกเต็มเลย
ทะเลหมอกสวยมากนะครับ
นี่นะครับ ทะเลหมอกนะครับงดงามมากเลยนะครับตอนนี้นะครับ นะครับผมก็
แต่ก่อนไม่มีแมงปอเนาะ ไม่รู้มาจากไหน
แมงปอนะฮะบินอยู่ตรงนู้นนะฮะ
อืม